ป้ายกไหวไหม
ป้าจะผ่าลูกนี้อะ
เนี่ยลูกนี้ไม่ได้เหรอ แดง
ลูกนี้จะขายทั้งลูกอ่ะ
อืม
เอาไปซีกไหมเอาตักซีกไหม เนาะ
อืม
เอาตักซีกกันแล้วป้าทำชิ้นๆให้ นะ
อืม อะไรนะว่าอะไรนะ
ผ่าเป็น
โอ้ ผ่าขนุน ป้าโหด โอ้มาดูนะคะผ่าขนุนใหญ่เบ้อเร่อเลย อืม
ผ่าขนุน
ผ่าขนุนจ้า
จะเอาอะไรอีกอะ เกะกะป้าแล้ว
อืมมาดูมาดูค่ะทุกคน
อะไร
ว้าว อุ้ยเสียสวยมากเลยทุกคน ขนุน
จะเอาอะไรหนู
อืม
อะไรเนี่ย อ๋อ ยัง เหมาไปเลยหมดนั่นแหละ หกสิบบาท ฮะ หกหกสิบ
ว้าว อืมสีสวยมากเลยขนุนยี่ห้ออะไรป่ะเนี่ย
ฮะ
อืม ขนุน
สีทองเลยนะ
อืม สวยมากเลย
หวานนะเนี่ย
อืม
อะ ถุงถุง เออเอาไปถุงแตะเล็กหรือใหญ่ล่ะ
นี่แหละใหญ่นะไม่เหรอ ใหญ่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเออเออจะเอาอะไรลูก จะเอาเล็กหรือใหญ่ล่ะ
เอาใหญ่เอาใหญ่ นี่ก็จะแสบ
อ๋อเป็นตาแสบเนาะโอ้ยมา
กล่องเท่าไรน่ะ
ดูเนื้อ
เอาแม่
ฮะ
ชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นละเท่าไหร่
ขายชิ้นละเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบบาททุกคนดู น่าทานมากเลย ว้าว ขายชิ้นละสามสิบบาท อืม น่ากินมากเลย ชิ้นละสามสิบสามสิบ อืม โอ้
เอากี่ชิ้นนะหนูว่าโมนี่แหละ
อ่ะชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งค่ะ สามสิบบาทเองนะคะทุกคน ดู ชิ้นเบ้อเร่อเลย ขนุนยี่ห้ออะไรป่ะ สีแดงๆ จำปาดะเหรอ ขนุนจำปาดะนะคะ อืม สามสิบบาท อิ่มเลย
เออ
อะปะ
หนูไหนอะไร
สามสิบ
ช่วยตะกร้า
อาค่ะ
เอายังอ่ะ
เอาแล้วใส่แล้ว
อืม
พี่ป้าบอกเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบ เอานี่ชิ้นหนึ่ง
ขนุนชิ้นหนึ่งเห็นไหม พอปอกแล้วก็ขายได้เลย ปอกแล้วคนเห็นเนื้อเขาขายกินได้อยู่แล้วป่ะเขาเอาอยู่แล้ว คนละชิ้นละชิ้นชิ้นละชิ้น อือหือ จำปาดะ ใช่ไหมคะ
มีเท่าไหร่เนี่ยป้าฉุน
นั่น
ยี่สิบ
<laughs> นึกว่าจะเอาขนุน
ลดไม่ได้เหรอ
เท่าไหร่จ๊ะ
ขายได้อีกแล้วเห็นไหม
ตั้งแต่บอกป้ารถป้าได้ให้ไหมนะไม่งั้นเลยตึ้งมึงอ่ะ
แปดสิบ
อือหือ
เอาหมด
ร้อยเอง
บอกแน่เจ๊
เอ้า
มากี่ร้อยเองนะ
ปอกข้าวโพด
เอาเดี๋ยวถ่ายรูป
เห็นไหมเขามีที่ไหน
ไลฟ์สด
เดี๋ยวนี้ก็ขายราคานั่นแหละสิบบาท
อิหยังก่อเพิ่นว่าไลฟ์สด
แม่ปอกข้าวโพดขาย
ไลฟ์สดเมื่อวานสะเดาเยอะเออสะเดาหลายๆพุ่นว่าเพิ่นเว้าอีสานเพิ่นเลยสวนทางเพิ่นสะเดาเยอะว่าภาษาอีสาน
ปอกเสร็จแล้วก็
อะไรนะ
โยนใส่ตะกร้า
เราปิดเยอะมันก็เลยขายยาก
อ๋อออกแล้วบ่ายแล้วก็ออกแล้ว
เออไม่เราเมื่อวานนี้น้อยเราขายให้ขายไม่หมดสักที โอ้ยมันเราขายยากขายเย็น
มีวัวกี่ตัวยาย
เรามีลูกค้าไง
วัว บอกเสร็จก็เอาเปลือกไปให้วัวกิน
เราเพชรนะ
สะเดา อ๋อวันนี้ อ๋อ นี่ไงสะเดา สะเดายังมีอยู่นะคะ
โอ้เฮ้ยยุงมันกัดจ้า
เออยุงเยอะเนาะ
เวลาใส่ถุงน่องยุงยังกัดเลย
อืม โลเท่าไหร่ข้าวโพด ฮะ
โพดขาวสามสิบ
สามสิบเลยเหรอ ข้าวโพดขาวสามสิบ
งามงาม
งามงามข้าวโพด
ก็เดี๋ยวนี้งามนะ
เอาผสมกันได้ไหม
เอาปนกันไป
ฮะ
ไม่เรียกนู่นน่ะ